มาแล้วอุ้ยเกิดมายังไงต่อผ่านเราสามารถกดสตาร์ทอุ้ยอันนี้เป็นมารีนฟอร์ดนะคุณดูลงน้ำได้ไหมโอ้ลงน้ำไม่ได้ครับกดสตาร์ทไปเลย
เฮ้ยทุกคนเคยเจอปัญหา Robux ไม่พอเวลาจะซื้อของในเกมกันไหม หรืออยากได้ game pass เจ๋งๆ แต่ยังไม่รู้จะเติมร้านไหนดี ผมขอแนะนำนี่เลยร้าน Bubble Shop ร้านเติม Robux กด game pass บริการแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Ranger และแบบอื่นๆอีกมากมาย ราคาน่ารักบริการรวดเร็วทันใจ ใครสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลย
โอเคครับทุกคนครับวันนี้มาอยู่ผมนะทุกคน TaeZpace นั่นเองแล้ววันนี้เรามาอยู่ใน Roblox ที่ชื่อว่า Anime Saga นั่นเองนะครับคนดูก็ตอนนี้ map ยังไม่เปิดทำการนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองทดสอบแล้วก็พาคนดูมาเล่นแบบนี้นะเพราะว่าแบบเนี้ยมันทำมาดีมากๆทำแบบดีเกินความคาดหมายที่แบบผมโอ้โหเกือบเกินเกินเกินความคิดผมไปแล้วคือมันมันดีจริงเว้ยก็ตอนนี้ผมก่อนหน้านี้ผมเพิ่งสุ่มได้โกฮังนะครับแล้วก็ goku แต่ว่ายังไม่ได้เบจิต้านะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีเบจิต้าเนี่ยทีมเราอ่ะเห็นปะ unit เราจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัส อี เอ็กซ์ พี นะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรายังใส่ได้แค่สองช่องแล้วก็ไม่มีเบจิต้านะครับก่อนหน้านี้ผมได้เล่นไปใน stream ครับก็ถ้าใครอยากย้อนไปดูก็สามารถย้อนไปดูก่อนได้ครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นให้คนดูแบบเบื้องต้นให้ดูเบื้องต้นว่า map มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับทุกคนโอเคก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะครับคนแล้วเราไปเริ่มดูเลยดีกว่า ตอนนี้เรา goku ที่เวลสิบโกฮังค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับคนดูผมโคตรชอบแบบมีโกฮังบีเนี่ยนี่ไงโก goku นี่นี่ต่อยต่อยต่อยยังไงต่ออืมอืมอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาดิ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 มามาขาเมียเมีย เออไอแต่มันมี combo ครับก็คือใช้บาเลตกับคามิฮามิห้าแล้วใช้บาเลตก่อนแล้วค่อยกดคามิฮามิห้านี่เป็นไงคุณภาพจัดแบบนี้นี่หลบหลบหลบโอ้ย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 เจ็บทุกดอกกูตายกูตายกูตายเนี่ยกูตายกูตายกูตายโอ้โหอะไรมันโหดจังวะเกิดใหม่มาเป็นคาคารอตโอ้ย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 ไม่โกงจัดเลยโอ้โหกูเกิดมาตายมาดีโอ้โห ultimate คามิฮามิห้าแรงมากแรงมากนี่แหละแบบต่อสู้ชั้นยอดนี่นี่นี่จริงๆแบบมีหลายตัวที่โหดนะมีโอคารุนมีหลายตัวนะครับมีเชนซอแมนก็โหดนะว่าตัว mythic นี่จบละอันนี้ไปโอ้ยังไม่จบยังไม่จบนี่มีปึ๊บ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 มาซิงโก้ไหมปึ๊บอืมอืมโคตรแรงเรียบร้อยด่านบอสบอสเรื่องหนึ่งหมื่นบอสสโมนะครับมันนี่มีกล่องให้ตีหรอถ้าเป็นด่านแรกจะมีครับแต่ว่าผมผมไม่รู้จะเอาตัวอย่างให้คนดูยังไงแต่ว่าถ้าใครเคยเล่นเกมแนวแบบ พี พี อะไรอย่างงี้ครับแบบพวกเขาเรียกว่า anime พี พี มันจะมีแบบมันจะมีกล่องให้ตีครับแล้วก็จะได้ของแต่อันนี้ไม่น่ามีละใช่ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยผลควันผลควันผลควันโกงเหลือเกินนี่มาเซนโก้อืมเจอกู ultimate คามิฮามิห้าไม่ไหววะเนี่ยโอ้อะไรวาร์ปได้ด้วยโอ้ยโอ้ตายตายกูตายมาครับพลาดยกแรกต้องมียกที่สองโอ้ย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 ตอนนี้ครับมาพลาดยกแรกอืมอืมอืมเอาเหนื่อยเหนื่อยหมดพลังหมดพลังอีเจอบาเลตหน่อย โอ้ยมันเกิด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 โอ้โห อุ้ยมามามาเลย เฮ้ยมามามาอีกตัวนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยบทควันไม่โกงจังวะ เฮ้ยมันโกงเกินไปแล้วเนี่ยเจอมาเซงโก้หน่อยเอา อึ๊บ มันยากตรงบอลนะต้องรู้หลบไม่ได้ อืมตายนี่นะจะเป็นการตายรอบสุดท้ายของเรา อุ้ยมาวะเกิดมาอีกรอบนึงนะหรือหมดแล้ว ผมยังไม่หมดครับนี่เอาเหนื่อยพอดีตื่นขึ้นมาเกิดใหม่เป็น goku ตบบอสสโมเกอร์เกิดใหม่เป็น goku ตบบอสสโมเกอร์ โอ้ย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 โอ้โหมันแรงเกินไปละอะไรมันเหนื่อยก็อ๋อนี่ไง ตึ๊บตึ๊บ ไม่ได้แล้วคนดูผมต้องเอาจริงแล้วว่ะเดี๋ยวรอแลก goku ตรงนี้ก่อนจบไป ความหวังของโกฮัง ไปละ มาโกฮังเอ้ยไม่ใช่อะไรวะไม่ใช่โกฮังความหวังของจีจี้และ goku มา มา ยังไงยังไงลุกขึ้นมามาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้กันนี่มาเซงโก้ หลบหลบหลบไม่ได้โอ้โหตัวเราลอยอยู่แต่แต่ได้อยู่อุ้ยอุ้ยโอ้มา อะไรอะไรอะไร ฮึบยังไงยังไงยังไงนี่เปิดมุมมองแบบจอยเกม ultimate คามิฮามิห้าโอ้ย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 โอ้โห ultimate คามิห้านี่ไง โอ้ตายตายไปดิ โอ้ย ทำยังไงวะเนี่ย อ๋อคือถ้าเราล่วงอ่ะมันจะลดทีละสามสิบวินะครับนั้นต้องแลกอย่างนี้ต้องมีคนแลก อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือมันจะลดทีละสามสิบวิเห็นเวลาจับข้างบนปะ มามา เดี๋ยวกูปรื้อปรื้อปัตตปิมเฮ้ยหลบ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 คามิฮามิห้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อุ้ย มา ตรงศึกสุดท้ายโอ้โหเกิดมาโดนไอ้นี่เลยเหรอหมอเนี่ยปิดฉาก เดี๋ยวเวลาปิดฉากเหมือนในหนัง อุ้ยมาเซงโก้ นี่ อืมอืมจะได้รู้ว่าใครแรงกว่ากัน เดี๋ยวเวลาปิดฉากเหมือนในการ์ตูนครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ ultimate คามิฮามิห้าอืม ล่วงสักทีเนี่ยโคตรเท่โอ้โหได้เนื้อมาครับได้ meat มาแล้วก็ได้ อะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอนี่ไงเดี๋ยวคือเรา level up นะครับนะครับคนดูเรา level up ใช่ไหมเราก็สามารถมารับของได้เดี๋ยววันนี้นะหาของ level up มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวดูดิมันไม่เห็นมีเลยมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ่านี่อะไรเนี่ย Easter egg เหรอมันคือตัวอะไรวะมันอยู่ไหนวะไอที่รับเวลเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเออไอตัวนี้ข้างตาคุณลีมันก็อยู่ใกล้ตั้งนาน นี่ได้ reroll มาอันนึงด้วยครับโอ้โหต้องการพอดีเราไป reroll ให้โกฮังเราเลยดีกว่าไปครับคนดูเดี๋ยวจะ reroll ไปได้เลยแล้วกัน
ก็คือไอตัวนี้เป็นการ re stat ของโกฮังเรานะครับนี่สามารถ re stat ได้นะครับนี่อันนี้น่าจะเป็น reroll super spell นะครับอันนี้เป็น spell ปกติ super spell น่าจะ re ได้ทั้งหมดนะครับเราลองดูกันอ่าเห็นไหมได้ A มานะครับก็ re ไปสักหน่อยไหมเกลือว่ะ อุ้ยดีอยู่นะ อีกสักทีนึง อู้ไม่กล้า re ละ หมดหมดหมดอย่างนี้หมด <laughs> พอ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 ไม่ไหวไม่ไหว ชิวๆอัพไปเลยให้นี่โกฮังให้โหดขึ้นครับเวลสิบเอ็ดแล้วก็ นี่ reroll มารีโกฮังให้มันโหดกันดีกว่า อันนี้เอา index นะครับ นี่ถ้าเราได้อันนี้คือเราโหดมากนะครับนี่โคตร super god ปึ๊บ guardian อุ้ย overlord overlord อะไรอุ้ยสองเปอร์เซ็นต์ทำไมโชคดีวะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage กับบวกเปอร์เซ็นต์มันดู อุ้ยโอเคโอเคเอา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 อันนี้แหละอันนี้แหละโอเค นี่ได้ละโหดละนี่โกฮังละโหดครับเดี๋ยวไปดูตัวสุ่มก่อนเนี่ยลองมาสุ่มตู้นี้นะครับก็เก็บได้ไม่ยากเพชรเก็บง่ายๆครับอันนี้มีการันตี legend แต่ว่ามันก็หาได้ง่ายเหมือนกันส่วนเวลสิบห้าขึ้นไปถึงจะได้ mythic นะครับคนดูก็แนะนำให้เวลสิบห้าก่อนแล้วค่อยมาสุ่มโอเคก็ต้องขอเพียงตัวลาเพียงแค่นี้ครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะครับทุกคนอยากให้ผมเล่นอะไรอีกเกี่ยวกับแบบนี้ก็สามารถพิมพ์บอกมาได้นะครับทุกคนโอเคก็ช่วงนี้อาจจะไลฟ์แบบนี้บ่อยหน่อยก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไปละ บุย